อะไรพี่
รีบไฟใช่
ใช่
แค่คันหลัง
ไม่ไฟเป็นไงไฟ
รีบไฟแต่ไกลเลย
กระพริบไปเนี่ย
นี่บรรยากาศบนทางด่วน
บางทีรถพวกก่อสร้างผมก็ไม่รู้นะว่ามันกระพริบอะไรมั่งไม่ได้ไปอ่านมา
แสงไฟวิบวับวิบวับวิบวับ
ดูเวลาแล้วอาจารย์กำลังทำงาน 5 ทุ่มฟัว
แล้วอยากให้พี่น้องทุกท่านครับ ได้เห็นนาฬิกาครับว่าทีมงานช่างเล็กทำงาน กี่โมงครับ นี่ครับ5 โมง
เลิกงาน
5 โมงครึ่งนะครับ ไม่5 โมงตอนเช้า5 ทุ่มครึ่งครับ เพิ่งเลิกงานนะครับวันนี้ครับ ให้ดูบรรยากาศถนนบนทางด่วนตอนค่ำคืนตอน5 ทุ่มครึ่งครับ นี่ครับนี่ครับ แต่สั้นๆหน่อยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ช่างมหาเป็นคนขับนะครับช่างเล็กนั่งอยู่ข้างๆช่างมหานะครับ บรรยากาศบนทางด่วนตอนค่ำคืนยามค่ำคืนของ รามสองครับ ทางด่วนรามสอง ก็โล่งดีครับไม่เหมือนตอนกลางวันครับกลางวันนี่รถติดเงียบสงัด
เยี่ยมใช่ครับ
เอียดเอียดเลยอ่ะแน่นเอียดเลยอ่ะครับ อะไรวะวิว รถคันนี้วิ่งเร็วไม่ได้ครับเพราะว่ารถคันนี้ควบคุมความเร็วโดยช่างเล็กนะครับ คันอื่นจะเร็วกว่าช่างเขาไปให้เขาไปตาม คันลองของทางของเขาครับแต่ที่คันนี้ควบคุมความเร็วโดยช่างเล็กครับ ช่างมหาคนขับนะครับ
40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับคันนี้ บอ เอาเลยพี่ เบาได้เบาได้
ต้องเรียว
คนกวยเลยเหมา
สุขุมวิท1 ชั่วโมง1 กิโลเมตรครับศรีนครินทร์ไตรบงครับไตรบงครับตรงไป พี่คอยนางอยู่ที่สวนลำไย นี่คือถนนยามค่ำคืนครับ บนทางด่วน รามสองนะครับ ทีมงานช่างเล็กเพิ่งกลับจากทำงานพูดง่ายๆคือว่ากำลังเลิกงานครับพี่น้อง เขาหลับกันหมดแล้วแต่เรากำลังเลิกงานครับ กว่าจะถึงบ้านก็ประมาณตี 1ครับตอนนี้กินข้าวเสร็จก็ตี 2ครับ
อาบน้ำก็ตี 3ครับ
อาบน้ำเสร็จตี 3ครับพอดีไม่ต้องนอนครับพรุ่งนี้เช้าทำงานต่อ นี่ครับนี่คือผลงาน ของทีมงานช่างเล็กซ่อมได้ครับ สร้างสรรค์ผลงานโดยทีมงานที่มีคุณภาพครับ ใครอยากรู้ว่าช่างเล็กทำอะไรบ้างได้บ้างเข้ามาชมเลยครับผม ว่า มีอะไรมั่งที่ทำได้ ทำไม่ได้ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องก็จะได้รู้เองครับว่า ซ่อมได้จริงไหม
นี่ผมเหยียบสุดแล้วนะ มันได้แค่นี้จริงๆนะ
เกียร์5มันขึ้นช้า
สุดๆแล้ว นี่คือเหยียบจนจะพังแล้วเนี่ย
ไม่มันขึ้นช้ามันจะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ มันขึ้นไอ้นี่ไง เนินอยู่พอดี
เยอะด้วย
เหยียบฝุ่นมือเป็น 130นู่น
เฮ้ย
ของมันเยอะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับเป็นไงครับบนทางด่วนโล่งมากเลยครับตอนนี้ครับพี่น้อง ข้าวก็ยังไม่ได้กินครับพี่น้อง งานก็ยังเพิ่งจะเลิก เก็บของก็เพิ่งจะเสร็จ พอดีแหละ ถึงบ้าน สว่างพอดีก็จะได้นอน ใครไม่ยัง ใครที่ไม่เคยเห็นบรรยากาศบนทางด่วนยามค่ำคืนตอน5 ทุ่มนะครับ ก็ให้เข้ามาดูวิดีโอนี้ซะ ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง
เข้ามาดูวิดีโอนี้ซะ
ว่าอาณาจักรอาณาเขตของบนทางด่วนยามค่ำคืนมันเป็นยังไง มันเหมือนกลางวันที่เราเคยเห็นทุกวันไหม พอแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เอานิดๆหน่อยๆครับพอแก้คิดถึงพี่พ่อแม่พี่น้องครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ